อะไรนะออสเตรียสบายดีเริ่มแบบไม่มีความมั่นใจตัวเอง <laughs> เริ่มแบบสะกดตกลงไปไปมามาสะกดผิดสะกดถูก <laughs> เอ้าขำๆฮาฮาขำๆฮาฮากันไปเนาะ <laughs> พูดไปได้จังไดนะคะสบายดีสบายดีน้องมีเฮงนะคะพี่มะปางนะคะ หรือแล้วเราจะไปดูไก่นะคะอีกตั้งหลายหลายสิบนาทีหรือเราจะไปดูไก่คะทุกคนนะคะ หรือเราจะไปดูไก่กัน อยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวแบบว่าเพื่อนๆจะเบื่อนะคะเหลืออีกกี่นาทีเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะอีกตั้ง20นาที อีกตั้ง20นาที ไปดูไก่ดีกว่า ไปดูไก่ดีกว่า let's go ไปอีกแล้วนะคะ อะไรนะคะพี่มานี่นะคะน้องมะปางทักทาย ไปดูไก่อีกแล้วนะคะ มานะคะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวเวลามันจะแบบไปช้า love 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 21ขอบคุณขอบคุณแม่นมแม่พวงค่ะนะคะ <coughs> มา let's go ไปดูไก่นะคะไก่มันตื่นหรือยังเอ่ย แทะทะเลทะเลนะ <coughs> มาเด้อค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ จะอยู่นิ่งๆไม่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ย เราต้องเข้าใจ <laughs> ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วมันจะเงียบนะคะ เราเข้าใจว่ามันจะเงียบนะคะ มา แล้วเราจะเจออะไรเอ่ยแม่พวงบอกว่าสวัสดีน้องตุ๊กกี้นะคะสายเลาะรอบบ้านนะคะน้องตุ๊กกี้บอกน้องมีเฮงค่ะค่ะค่ะนะคะ <coughs> น้องตุ๊กกี้ก็ คือเนาะ อยู่กันยาวนะอยู่กัน นี่ดอกไม้ดอกไม้สวยไหมน้องตุ๊กกี้นี่ นี่ดอกไม้บ้านสาววีโอบ้านพี่วีโอเด้อนี่สวยบอสวยบองามบองามบอพี่แสงดาบอกแม่พวงแม่พวง <coughs> ไปดูแม่พวงแก้วนะคะกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ รับรองได้เลยว่าทุกท่านที่ไปอ่ะจะเหมือนสาววีโออ่ะไม่รู้สิถ้าสาววีโอไปวันแรกสาววีโอก็แบบประทับใจแล้วนะคะ ประทับใจแล้วประทับใจในหลายๆอย่างเนาะ บางทีมันก็ต้องดูที่แบบ จริตคนประมาณนั้น <laughs> ขอบคุณขอบคุณ ชอบแบบไหนนะคะน้องมีเฮงบอกพี่ตุ๊กกี้เอาตรงนี้ก็ได้ นี่เอานะคะเราจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน น้องตุ๊กกี้น้องตุ๊กกี้นะคะพี่ตุ๊กกี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้เอามุมนี้เอามุมนี้นี่ มุมนี้มุมนี้ สวยไหมสวยไหม ไปเบียดเบียนอะไรนะ <laughs> ไปเบียดเบียนไปเบียดเบียนในต้นไม้เขาอีก <laughs> ชูก็บอกว่า ถ้าคนอื่นเขามองเราอ่ะเรากำลังไลฟ์อยู่อ่ะทุกคน จะรู้สึกยังไงขำๆไหมว่าอ้าวยายคนนี้ทำอะไรนี่ <laughs> พี่แสงดาวบอกว่าบ่าวน้อยคำม่วนสวัสดีสวัสดีบ่าวน้อยคำม่วนค่ะ <coughs> ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหมอ้าวยายคนนี้ทำอะไรนี่ยืนเจ้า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 เดี๋ยวจะบอกคนนู่นน่ะนอกบ้านน่ะเขาดูอยู่นะพี่แสงดาวขอจะอาบน้ำก่อนได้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 นะคะ หนูอาบแล้วนะคะเบาอาบวันนี้เป็นวันแรกที่อาบน้ำนะทุกคนทุกวันนะเช้ามาไม่อาบหรอกน้ำนะคะบ่าวน้อยคำม่วนสวัสดีแม่พวงนะคะน้องมีเฮงบอกดอกไม้ มีดอกมีดอกนะคะ ไปเบียดเบียนเขาไหม <laughs> มามุดอยู่ได้นี่ดอกไม้ดอกไม้นี่นะคะ เดี๋ยว ในที่สุดไก่ก็ร้องแล้วทุกคนนะ <coughs> ไก่น่าจะบอกว่า มาดูฉันหน่อยมาดูฉันหน่อยนะคะ บ่าวน้อยบอกว่าสวัสดีแม่พวง น้องมีเฮงบอกพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวคำม่วนนะคะ พี่บ่าวคำม่วนสบายดีนะคะ <laughs> สวยไหมสวยไหมนี่นะคะดอกไม้สวยไหมนะทุกคน <laughs> คนไม่ต้องห่วงนะคะคนไม่ต้องห่วง สวัสดีกอดกอดกอดนะคะ